ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W D L T H A I ครับ วันนี้ก็เก็บภาพเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ อยู่หน้าสถานีรถไฟเชียงใหม่ ตามสถานีใหญ่ๆเขาจะมีหัวรถจักรไอน้ำเก่ามาจอดไว้นะครับ ก็มาดูกันครับ นี่ครับ สมัยก่อนนี้ก็ใช้ไอน้ำแล้วก็ เข้าไป burn นะครับ เอาเชื้อเพลิงก็ส่วนใหญ่จะเป็นฟืนนะฮะ นี่ครับ เข้าไปในเครื่องนะฮะ แล้วก็ขับเคลื่อนรถนะฮะก็ ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ใส่เชื้อเพลิง นะครับ ใช้ถ่านหินก็ได้นะครับ แต่ เห็นเคยมีคนบอกว่าถ่านหิน ลิกไนท์เมืองไทยเนี่ย มันจะ ความร้อนมันไม่สม่ำเสมอเพียงพอหรืออะไรอย่างสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ นะฮะอันนี้รหัสเลขก็คือสามสี่ศูนย์นะครับ เป็นเลขประจำหัวรถจักร นี่ครับไอ้น้ำมันก็มาดันแล้วก็มาขับเคลื่อนตัวรถนะครับ นี่เป็นเหล็กล้วนๆเลยครับ ไม่มีป้ายกำกับนะครับว่า เป็นรถรุ่นไหนผลิตเมื่อไหร่ นะ ใครทราบก็เม้นบอกนะครับ ผมก็แค่คนที่เดินทางไปนู่นไปนี่แล้วก็ ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมาฝากกัน นะฮะ สวยครับสวย สวยมากเลยดูกับท้องฟ้าตอนนี้เนี่ยสุดยอดมากครับ นะฮะแล้วก็ขนาด อันนี้เป็นความจุของระวาง ที่ใส่ป่ะผมไม่แน่ใจ ครับอันไหนรู้ก็บอกครับอันไหนไม่รู้ผมก็คงต้องบอกตามตรงว่าไม่รู้ นะไม่สามารถวัดภูมิได้ในเรื่องที่ไม่รู้ นะครับนี่ก็ รถจักรนะครับ ที่หน้าสถานีเชียงใหม่ครับสถานีอยู่ตรงนี้ครับด้านนี้สถานีเชียงใหม่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นถังน้ำนะครับก็ น่าจะในอดีตนะครับที่ใช้น้ำในการเติมรถนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้เป็น หัวรถจักรดีเซลส่วนใหญ่แล้วครับนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ นู่นนะครับ สวัสดีครับสถานีรถไฟเชียงใหม่ครับผม